สรุปหนังสือเมื่อเสียงหัวใจดังกว่าเสียงโลก เขียนโดยเอลลูน่า หนังสือเล่มนี้เปรียบเสมือนคำเชื้อเชิญให้เราฟังเสียงหัวใจตัวเอง ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง ความกดดันและคำว่าควรจะ ซึ่งมักมาจากครอบครัว สังคมหรือแม้แต่ตัวเราเอง ผู้เขียนนำเสนอความแตกต่างระหว่างเส้นทางชีวิตสองเส้นทาง คือสิ่งที่ควรทำกับสิ่งที่ต้องทำจากหัวใจ และชวนให้เราเลือกเส้นทางที่เชื่อมโยงกับความหมาย ความรักและความกล้าในการเป็นตัวของตัวเอง เธอไม่ได้บอกให้เราทิ้งทุกอย่างแล้วออกเดินทางตามฝัน แต่เสนอแนวคิดว่าทุกคนสามารถเริ่มต้น เลือกสิ่งที่ต้องทำได้จากสิ่งเล็กๆ ท่ามกลางชีวิตประจำวันที่วุ่นวาย และเมื่อเราทำสิ่งนั้นซ้ำๆจนกลายเป็นวิถี เราจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจของตนชัดขึ้น และมีชีวิตที่เต็มเปี่ยม แนวคิดหลักของหนังสือ ชีวิตคือทางแยกระหว่างสิ่งที่ควรทำและสิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่ควรทำคือสิ่งที่ผู้อื่นคาดหวังให้เราเป็น แต่สิ่งที่ต้องทำคือเสียงเรียกจากหัวใจ ที่เรารู้ว่ามันคือทางของเรา ผู้เขียนชี้ให้เห็นว่า ทุกคนมีทางเลือก และทุกวันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนเส้นทาง การกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ต้องทำจะนำเราไปสู่ความสุข ความหมายและความเป็นอิสระอย่างแท้จริง 10 แนวคิดสำคัญจากหนังสือ 1. ความแตกต่างระหว่างควรและต้อง คำว่าควรมักเกี่ยวข้องกับหน้าที่ ความกลัวและการตอบสนองต่อความคาดหวังของคนอื่น เช่นควรเรียนคณะนี้ ควรทำงานประจำ ควรแต่งงานตอนนี้ แต่ต้อง คือสิ่งที่หัวใจของเราร้องขอ มันคือเส้นทางที่เราไม่สามารถเพิกเฉยได้ เพราะมันเป็นตัวตนของเราที่แท้จริง 2. เสียงเรียกภายในคือของขวัญ ทุกคนมีเสียงบางอย่างในใจที่บอกเราว่าเราเกิดมาเพื่อทำสิ่งใด อาจเป็นการเขียนหนังสือ เล่นดนตรี สร้างธุรกิจหรือช่วยเหลือผู้อื่น เสียงนี้ไม่ใช่ความฝันลมๆแล้งๆ แต่คือสิ่งที่เติมพลังให้ชีวิต และเมื่อเรากล้าเดินตามเสียงนั้น เราจะพบความรู้สึกใช่อย่างลึกซึ้ง 3. ความกลัวคือด่านทดสอบ การเลือกสิ่งที่ต้องทำไม่ใช่ทางที่ง่าย เพราะเราต้องเผชิญกับความไม่แน่นอน แต่ความกลัวคือสัญญาณว่าเราอยู่บนเส้นทางที่มีความหมาย และยิ่งเราผ่านมันไปได้เราก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น 4. ความคิดสร้างสรรค์เป็นทางออก เมื่อเราเผชิญกับข้อจำกัดต่างๆ เช่นไม่มีเงินไม่มีเวลา หรือไม่มีความมั่นใจ ผู้เขียนเสนอให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่นวาดภาพในช่วงพักกลางวัน เขียนบทความสั้นๆก่อนนอน หรือออกแบบงานศิลปะจากสิ่งของเหลือใช้ เพราะการสร้างสรรค์ไม่ได้ต้องการเงื่อนไขสมบูรณ์แบบ แต่มาจากใจที่อยากลงมือทำ 5. เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ไม่ต้องลาออกจากงาน ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมดในวันเดียว แต่ให้เริ่มจากสิ่งเล็กๆ เช่นเขียนไดอารี่10 นาทีต่อวัน วาดภาพหนึ่งใบในวันหยุด หรือช่วยเหลือผู้อื่นเล็กน้อย แล้วสังเกตว่าหัวใจรู้สึกอย่างไร 6. กลับไปหาตัวตนวัยเด็ก สิ่งที่เรารักตอนเด็ก บ่งบอกความเป็นตัวเราที่แท้จริง เช่นบางคนชอบวาดภาพ บางคนชอบตั้งคำถาม บางคนชอบช่วยเหลือเพื่อน การกลับไปสำรวจความชอบในวัยเยาว์คือเบาะแสสำคัญในการค้นพบสิ่งที่ต้องทำของชีวิต 7. สร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจ เราต้องมีพื้นที่ที่เรากล้าจะเป็นตัวเอง เช่นห้องเล็กๆ มุมเงียบๆ หรือช่วงเวลาที่เราสามารถพูดคุยกับตัวเองได้อย่างอิสระ เพราะในพื้นที่นั้นเราจะสามารถได้ยินเสียงของหัวใจชัดขึ้น 8. เชื่อมโยงกับผู้คนที่เข้าใจ การเดินทางตามเสียงหัวใจไม่จำเป็นต้องโดดเดี่ยว การได้อยู่ใกล้คนที่กล้าทำตามฝัน ช่วยเติมพลังให้เราเชื่อมั่นในตนเอง เช่นเข้าร่วมกลุ่มงานสร้างสรรค์ ชุมชนศิลปิน หรือวงสนทนาที่ให้แรงบันดาลใจ 9. การลงมือทำคือเวทมนต์ ไอเดียที่ไม่มีการลงมือทำก็เป็นเพียงความคิดลอยๆ ผู้เขียนเน้นว่าเมื่อเราทำซ้ำๆในสิ่งที่หัวใจเรียกร้อง มันจะกลายเป็นพลัง เปลี่ยนความกลัวเป็นความมั่นใจ 10. เส้นทางนี้ไม่มีผิด บางคนอาจเริ่มช้า บางคนอาจหลงทางก่อนกลับมา หรือบางคนอาจเปลี่ยนทางกลางคัน ผู้เขียนย้ำว่าไม่มีทางผิด ถ้ามันมาจากหัวใจ เพราะทุกก้าวที่เราเลือกจากความรู้สึกภายใน คือก้าวที่พาเราเข้าใกล้ตัวตนที่แท้จริง บทสรุป เมื่อเสียงหัวใจดังกว่าเสียงโลก ไม่ใช่แค่หนังสือสร้างแรงบันดาลใจ แต่มันคือคู่มือสำหรับคนที่อยากกลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ผู้เขียนไม่ได้สอนให้เราละทิ้งทุกอย่าง แต่เชิญชวนให้เรากลับมาถามตัวเอง วันนี้ฉันใช้ชีวิตตามสิ่งที่ควรหรือสิ่งที่ต้องทำ หากเรายังอยู่บนเส้นทางของควรจะ นั่นไม่ผิด แต่อย่าลืมว่าสิ่งที่ต้องทำจากใจเรานั้นยังรอเราอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไรหรือมีข้อจำกัดแค่ไหน เสียงหัวใจของคุณมีความหมาย และคุณมีสิทธิ์เลือกเส้นทางที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้ง